ใครเข้ามาแล้วนะช่วยกด เก้าเก้า นะคะ ในหัวข้อที่ว่าภายใต้ความนิ่งเฉยของเขา แอบเก็บซ่อนคำว่ารักไว้ภายในนะคะ หากการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นราศีนักษัตริย์นะคะ คุณหรือเขาคนนั้นได้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะ ขออนุญาตดูนะ นักษัตรจอ นักษัตรมะโรง นักษัตรชวด ราศีพิจิก ราศีตุล ราศีมังกร นักษัตรมะเมีย นักษัตรกระต่ายนะคะ นักษัตรระกา ราศีกรกฎ นักษัตรวอก ราศีกุม สวัสดียามเช้านะคะ ดูนะคะว่าภายใต้ความนิ่งเฉยนะคะของใครคนนั้นนะ ใครคนหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของใครนะ แล้วก็แอบเก็บซ่อนคำว่ารักนะคะไว้ภายในใจของเขานะคะ อาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะที่แอบเก็บซ่อนความรู้สึกนี้นะคะ เก็บซ่อนเอาไว้นะคะ ภายใต้ความนิ่งเฉยที่ไม่ได้แสดงออกมาถึงใครคนหนึ่งนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ The Star สองเหรียญ จะจะติดนะคะ เก้าถ้วย หนึ่งเหรียญ เป็นพลังงาน The Star นะคะ ใบนี้เหมือนว่าเป็นพลังงานของคนที่สูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปแล้วนะคะ เหมือนว่าได้สูญเสียไป เสียโอกาสไป แล้วก็เหมือนอธิษฐานขอพรนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้น่าจะจบกันไปแล้วนะคะ แล้วเขาคนนี้เนี่ยเหมือนเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันเหมือนว่าได้มีการ ถ้าเป็นเรื่องของความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นการมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แล้วก็หยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไป เขาเสียใจนะคะตอนนี้กับการที่มันนิ่งเงียบกันไปนะคะ แล้วเขาก็มีการเหมือนกับอธิษฐาน อาจจะมีการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ ว่าอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้กลับมานะคะเขารู้สึกว่าเขายังคงหวงแหน ยังคงอยากจะดูแลคุณนะคะ ยังเป็นการเหมือนหวงแหนอุ้มลูกน้อย ลูกน้อย คือมีความหวงแหนอยากจะดูแล แล้วเหมือนตอนนี้เขาได้รู้ใจตัวเองนะคะว่าใจของเขาตอนนี้เขาต้องการอะไรนะคะ เก้าถ้วยนี้คือคนสองคนนะคะ คือความสุขของเขาเนี่ยคือการที่ได้อยู่กับคุณการที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ มันเป็นความสุขของเขา เนี่ยมี มีผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ แล้วหากคุณเป็นหญิงนะคะ เขาเป็นชายนะ เขาก็เป็นคนที่ฟันขาวนะคะ คนเป็นชายนะ เขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต อันนี้คือความรู้สึกที่เขาอยากจะมีนะคะ ตอนนี้คือเขาอยากจะขอโอกาสนะคะ กับคุณในช่วงเวลานี้ที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันในช่วงเวลานี้นะคะสามดาบ Two of Cups สองถ้วย Temperance สองเหรียญ สิบถ้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเหมือนเขา เสียใจหนักมากนะคะ ท่ามกลางสายฝน และหยาดน้ำตานะคะ รู้สึกถึงความเสียใจเจ็บปวดนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้กับการที่คุณและเขาอาจจะนิ่งเงียบกันไปนะคะเขาอาจจะเคยตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปนะคะหรือว่าทำตัวไม่น่ารักกับคุณไว้ในอดีตครั้งก่อนนะคะตอนนี้เขาเสียใจสำนึกผิดแล้วนะคะกับสิ่งที่ทำลงไปนะคะแล้วเขาก็เหมือนว่า ได้รู้ใจตัวเองนะคะในช่วงเวลาของความเงียบนะคะมันทำให้เขาได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะว่าคุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขา คุณคือ สิ่งที่เขาปรารถนา ความรักที่ปรารถนาหรือว่า คนที่ใช่สำหรับเขานะรู้สึกผูกพันกันได้ตั้งแต่แรกเจอได้ในบางท่านนะคะมองตาและรู้ใจนะคะรู้สึกว่า มีความผูกพันกันนะ เขาได้รู้ชัดกับตัวเองนะคะอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิมๆให้เป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะว่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นะมีการ balance ความรู้สึกอยู่ในตอนนี้แล้วก็อยากจะวกกลับมา วนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเขาได้ แน่ชัดกับตัวเองแล้วว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวสิบถ้วยนะเป็นความอบอุ่นความสบายใจนะเป็นพื้นที่ safe zone สำหรับเขา ที่เขามีคุณอยู่ในอนาคตแล้วนะคะว่าจะ มีความสุขร่วมกันนะคะมีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะช่วยกดเก้าเก้านะคะ เจ็ดถ้วย เก้าไม้ สามดาบ หกถ้วย ห้าเหรียญ ตอนนี้นะคะเขาเป็นห้าเหรียญนะ เขารู้สึกเศร้า เขารู้สึกเหงานะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ การที่เขาและคุณไม่ได้พูดคุยกันนะคะ มัน มันช่างเหน็บหนาว มันช่างเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจของเขานะคะ เขาคิดถึงความทรงจำเก่าๆในอดีตที่ผ่านมา คิดถึงความรู้สึกดีๆ มีความผูกพันร่วมกันนะคะ บางท่านอาจจะเป็นคนในอดีตในสมัยเด็กประถมมัธยมได้ หรือว่า คนที่มีความผูกพันหรือเขา อาจจะเป็นคนในอดีตชาติได้นะ คือรู้สึกผูกพันกันตั้งแต่แรกเจอได้ หรือว่า จดจำสัญญาเก่ากันได้นะคะ มีความผูกพันร่วมกันมาเป็นรักต่างวัยได้นะคะ เขาตอนนี้เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณอยู่ บางท่านอาจจะมีการฝันถึงกัน เป็น soul connect กันได้ รู้สึกถึงกัน คิดถึงกัน เขาส่องคุณอยู่นะ แอบส่อง แอบมองคุณอยู่ อาจจะส่องคุณตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะคะ มีความแบบอยากรู้นะคะ อยากรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง คุยกับใคร แล้วก็ใครมาจีบคุณไหม อะไรแบบนี้นะ หาข้อมูลคุณอยู่นะ สามดาบใบนี้นะ เป็นสามดาบที่ เป็นสามดาบที่เป็นเป้าหมาย เป็นสามดาบที่คุณคือเป้าหมายของเขานะ ที่กำลังจะเหนี่ยวไกแล้วก็ กำลังจะปล่อยลูกศรออกไปนะคะ เพราะว่าคุณเป็น เป้าหมายที่เขาอยากจะ มีการ take action เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาไปนะคะ เขาพร้อมที่จะ ฝ่าฟันนะคะ ถึงแม้มันจะมีฝนตกบ้างนะคะ คือมีอุปสรรคบ้างนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ลดละนะคะ ความพยายามตรงนี้นะคะ ใครเพิ่งผ่านเข้ามานะคะ กดหนึ่งหนึ่งนะคะ ยังไม่รู้จักกันเลยนะ Temperance นะ หนึ่งถ้วย โอ้ Chariot เก้าถ้วย ห้าดาบ เขามีความหวังนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ความหวังที่ ความหวังแสงสว่างนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะสู้ในความสัมพันธ์นะคะ ห้าดาบ ถึงแม้จะมีอุปสรรคหรือมีสิ่งต่างๆมาอยู่ด้านหน้านะคะ เขาก็พร้อมยืน พร้อมยืนหยัดนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ สวัสดีสมาชิกใหม่ทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะเขามีหนึ่งถ้วยนะ มีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นรักแรกพบได้นะคะ รู้สึก ตกหลุมรักกันได้ตั้งแต่แรกเจอแรกเห็นนะคะ มีความ ผูกพันกันได้นะในครั้งแรกที่เจอกัน ตอนนี้หัวใจของเขาเบ่งบานแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เก้าถ้วยคุณเป็นเหมือน ความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีธรรมชาติ มีต้นไม้ เขาอาจจะเป็นคน รักธรรมชาติก็ได้นะคะ ปลูกต้นไม้ได้ มีสวน สวนต้นไม้ เหมือนจะเป็นสวนภายในโรงเรือน มีต้นไม้เล็กๆ เป็นคนรักธรรมชาติ คุณคือเหมือน เป็นความสุขของเขานะคะ ที่อาจจะเป็นเหมือน คุณอาจจะเป็นคนที่ เหมือนเป็นธรรมชาติก็ได้นะ เป็นตัวของตัวเอง อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย รู้สึกร่มรื่น เหมือนได้อยู่กับธรรมชาติได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางนะ ชอบท่องเที่ยว ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ อาจจะอยู่ต่างประเทศต่างชาติกับคุณได้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีความต่างกันได้ เชื้อชาติ ศาสนา ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม ประเพณี สีผิว อายุนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกหรือว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเหมือนเป็นความสวยงามที่เขาก็อยากจะ คือ ใบนี้คือเหมือนเขาเป็นคนรักธรรมชาตินะคะ แล้วก็เหมือนกับ ชอบปลูกต้นไม้ Temperance ใบนี้มันเหมือนเป็น น้ำตก เป็นธรรมชาติเหมือนกัน เหมือนการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่เขาวาดฝันว่ามันจะเป็นสิ่งสวยงามเหมือน ได้เห็นน้ำตก ได้เห็นความสวยงามที่อยู่ต่อหน้าเขานะคะ นั่นก็หมายถึงว่าการ take action หรือการทำบางสิ่งบางอย่าง หรือพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันจะเป็นสิ่งสวยงามสำหรับเขา โอกาสที่เหมาะสม เผยแพร่ ต้องเลือก รุนแรง ช่วงที่ดีที่สุด ประสบความสำเร็จ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ งานโฆษณาได้นะคะ อ่า เกี่ยวกับโฆษณา ต่างๆ ป้ายโฆษณาอสังหาริมทรัพย์ หรือว่างานที่ออกสื่อต่างๆนะคะ เป็น ยูทูบเบอร์ได้นะคะ เป็นนักร้องนักแสดงต่างๆที่ออกสื่อ ต่อที่สาธารณะนะคะ การที่เขาได้รู้จักคุณนะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะสำหรับเขาเป็น สิ่งที่ เก็บความทรงจำหรือสิ่งดีๆไว้ภายในใจของเขา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะมันรุนแรงนะมันมีมากมายนะในตอนนี้เหมือนเขาอาจจะ ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะมัน แน่ชัดกับตัวเองนะคะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันพิเศษกว่าคนอื่นๆนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาจะต้องเลือกนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีผู้คนเข้าหามากมายหรือว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะคะหรือมีโอกาสหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้อาจจะมีโอกาสด้าน การงานการเงินหรือสิ่งต่างๆอะไรต่างๆนะแต่เหมือนว่าช่วงเวลาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องตัดสินใจนะคะเพราะว่ามันเป็น เวลาสำคัญ นะสำหรับเขา หากเขาไม่เลือกหรือตัดสินใจในตอนนี้เนี่ย อาจจะพลาดโอกาสตรงนี้ไปก็ได้นะคะ นะโอกาสที่เหมาะสม เหมือน ถ้า รอเวลารอโอกาสที่เหมาะสมที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ โลกของฉัน ทิ้ง เราสองสามคน คิดถึง ดินน้ำลมไฟ ฝึกฝน เสียสละ เขาอาจจะเป็นคนที่ มีความ เหมือนกับ ดินน้ำลมไฟเหมือนเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้ก็ได้นะชอบพัฒนาตัวเอง เหมือนเป็นเด็กเกิดใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะเป็นคนที่ มีการพัฒนาตัวเองอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้คุณเป็นความสุขของของเขานะ โลกของฉันคือเขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณทีไรก็มีความสุข มีความสบายใจเกิดขึ้นภายในจิตใจของเขานะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะ คุณหรือเขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ เรา สองสาม คน หรือว่าอาจจะเคย ประสบ ประสบ เกี่ยวกับความรักนะคะ ประสบปัญหาเกี่ยวกับความรัก ประสบปัญหาเลยนะคะ คือเหมือนประมาณว่าอาจจะเคยอกหักเสียใจกับ มีบุคคลที่สอง บุคคลที่สาม ในความสัมพันธ์ในอดีตครั้งก่อนก็ได้นะ และบางทีมันอาจจะเป็นความฝังใจที่อาจจะทำให้แบบปิดกั้นความรู้สึก ปิดกั้นความรัก แล้วก็ไม่เปิด ไม่เปิดใจให้กับผู้คน ที่จะเข้ามาก็ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อเขา ได้เจอคุณนะ ความรู้สึกของเขาที่จะปิดใจให้กับ คนที่เข้ามานะ มันก็เปลี่ยนไปนะ ทำให้ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ที่เขาอาจจะต้องละทิ้งความรู้สึกเก่าๆ ความผิดหวัง ความเสียใจ หรืออดีตครั้งก่อนที่เคยเสียใจมานะคะ เพื่อว่าจะเปิดรับสิ่งใหม่นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนแบบเมื่อเจอคนที่ใช่นะ อะไรๆมันจะต้องแบบ มันก็จะต้องรู้ด้วย สัญชาตญาณนะคะ หรือความรู้สึกของเขาหรือเธอคนนี้ แต่บางทีก็อาจจะใช้เวลาจนคุณอาจจะต้องหันหลังไปแล้วก็ได้นะคะ เสียสละ คุณหรือเขาอาจจะต้องมีการเสียสละในความสัมพันธ์นะคะ อ่าไม่ใช่ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมได้ จิตอาสาได้ คนที่ชอบ ดูแลผู้อื่น เป็น Star Seed Light Worker อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะต้องมีการเสียสละ หรือว่า มีการทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อพิสูจน์รักแท้ เพื่อพิสูจน์รักแท้ก็ได้นะคะ บางทีอาจจะมี ข้อจำกัดหรือขีดจำกัดในบางอย่างนะคะ ในเรื่องของความรัก บางทีคุณและเขาเนี่ยอาจจะมีความต่างกัน หรือว่า ข้อจำกัดที่ต้องแบบ เอ่อ ข้ามผ่าน ฝึกฝนเนี่ยคือเนี่ยมันมีอุปสรรคหรือมี สิ่งใดๆเนี่ยเขาก็อยากจะข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อย่างที่บอกคือว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาในความสัมพันธ์มีข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆเนี่ยก็ต้องแบบว่าข้ามผ่านตรงนั้นไปนะคะ เพื่อ พิสูจน์รักแท้ เขาคนนี้กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคุณคือคนที่ เขาคิดถึงนะไม่สามารถนำออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้นะในช่วงเวลานี้ สวัสดีค่ะ นี้จะสั้นๆหน่อยนะ พระอาทิตย์ พื้นที่ส่วนรวม พื้นที่แห่งความเมตตา สั่งการ วางแผน ผู้หญิงดุ พลังงาน พลังมหาศาล คุณและเขานะมีพลังงานของ การเป็นคนที่มีพลังงานดีๆนะเป็นคนที่มีพลังงานพลังงานในตัวเองนะคะ หรือบางท่านเนี่ย อาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ มี มีเขาเรียกอะไรมีพลังงานมี พลังใจที่เข้มแข็ง นะคะสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวของตัวเอง พลังมหาศาลเนี่ยบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับ เอ่อองค์ช้างเอราวัณก็ได้นะคะ พลังงานช้างสาร หรือว่ามีพลังงานของความเป็นผู้นำ มีพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่ปกปักรักษาคุ้มครอง ผู้หญิงดุ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็เป็นผู้หญิงที่ดุนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเขาเป็นผู้หญิงเขาก็เป็นผู้หญิงที่ดุนะจะมีอิทธิพลนะคะต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะคะ วางแผน ตอนนี้ เขาอาจจะกำลังวางแผนนะคะในการที่จะเข้ามาหาคุณอยู่นะในช่วงเวลานี้ พื้นที่แห่งความเมตตานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่มีเมตตานะคะ ต่อ ผู้คนรอบข้างเนาะ หรือว่า คือชอบช่วยเหลือ หรือว่าอาจจะ มีการ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้นะคะ พื้นที่ส่วนรวม บางท่านอาจจะมีการนับถือองค์ศาลหลักเมืองได้นะคะ ไปสักการะองค์ท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สั่งการคือ บางท่านอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการนะคะ มีความเป็นผู้นำ อยู่ในตัวมี power ในการทำงาน มาดูฟังใจนะคะ อยากจะบอกอะไร แรงดึงดูด Two of Cups เรื่องเรือ เรือเล็กควรออกจากฝั่ง ฉันก็สู้คน โจโฉ สู่กลางใจเธอนะคะ ตอนนี้นะเขาเป็น King of Pentacles นะคะ คือตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะ ดูสีหน้าเขานะ รู้สึกคิดถึง รู้สึกแบบ อยากเจอนะ เขาสู่กลางใจเธอ เขาตอนนี้อยากจะรู้นะว่าคุณคิดยังไงกับเขานะคะ ในช่วงเวลานี้เหมือนเขาก็มีความกังวลใจ แล้วก็คิดแล้วก็สับสนเรื่องของคุณอยู่ หากคุณเป็นหญิงนะคะ คุณก็เป็นคนที่ สู้คนนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมใครนะ เป็นคนที่แบบ ดูแบบ ไม่ยอม อ่า ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณเองนะคะ มีความแข็งแกร่งนะ เด็ดเดี่ยว แต่เขาก็ถือปืนอยู่นะคะ เพราะว่า คุณและเขามีกันและกัน <chuckles> อยู่นะคะ เรือเล็กควรออกจากฝั่งนะ ตอนนี้เขาพร้อมนะที่จะออกจากฝั่งไปนะคะ เพราะว่าเหมือนกับอยากจะออกจาก safe zone ตรงนี้ไป ไปแล้วนะคะ เหมือนว่าเขาอยากจะเป็น The Fool นะ ช่วงเวลาของการที่ เขาอาจจะอยู่กับตัวเองมานานแล้วเหมือนแบบเป็น safe zone อะที่แบบว่าไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างแล้ว คือเหมือนแบบอยู่ในพื้นที่ของเขานะ ไม่ได้แสดงออกให้คุณได้รู้นะ แต่เหมือนตอนนี้เขาได้ อยากจะออก safe zone ตรงนี้แล้วนะ คืออยากจะเอาเรือเล็กตรงนี้นะออกจากฝั่งไปแล้วนะคะ เพื่อ เพื่อทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เรือเล็ก อ่ะไม่ใช่เรือเล็ก แรงดึงดูดนะคะ Two of Cups นะคะ คือคุณและเขามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ เขา ได้รู้ใจตัวเองนะคะว่าเขารักคุณนะคะ เขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมอันเดี๋ยวนิดนึงแล้วกัน มาดูเพลงนะคะว่าเพลงอะไรที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณนะคะในช่วงเวลานี้อาจจะมีถ้อยคำหรือว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในบทเพลงนะอาจจะเปิดแล้วก็แบบฟังตามเนื้อหาได้นะคะ ขอสัก สามใบ เนื้อคู่นะคะ ของคุณลุลานะคะ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครนะคะ สบายดีหรือนะคะของคุณ หนุ่มกะลานะคะสามสามเพลงนะแก้มน้องนางนั้นแดงเอ้ยนั้น นั้นแดงกว่าใครแล้วก็ เนื้อคู่ สบายดีหรือนะคะสามเพลงค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะหากท่านใดเพิ่งผ่านมานะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะหากท่านใดต้องการสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ได้ที่ด้านล่างขวานะคะขอให้ทุกท่านมีวันที่สดใสมีความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ